จงไม่เห็นกูนะโมพุทธายะ ขอท้าด้วย เอ้ยเปิดทำไมเปิดหาพ่อมึงอ่ะมันมาแล้ว คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กอายุที่ต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชมใครอายุไปถึงก็เอาไปเอาพ่อเอาแม่เอาปู่ย่าตายายเข้ามานั่งดูก่อนเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปดูกันได้เลยนะบาน ไปลุย
ที่รัก
ว่าไงจ๊ะ
ตื่นได้แล้วค่ะ
โอเคจ้าพี่ตื่นแล้วจ้า
สายแล้วนะคะที่รัก
สายอะไรนี่มันจะ3 ทุ่มอ๋อไม่ใช่
โอเค เดี๋ยวลุกแล้ว
ลุกแล้วนะ
เอ้า
เอ้า
ที่นี่มันที่ไหนวะ
กูก็ไม่รู้แล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะ มึงถามกูแล้วกูจะถามใครล่ะครับเราต้องหาทางกลับบ้านแล้วนี่ไม่ใช่บ้านกูเหรอแล้วบ้านกูอยู่ที่ไหนเนี่ย เสียบครับพี่น้องไปเปิด โอ้โหทางไม่ค่อยน่าเดินสักเท่าไหร่เราต้องหาทางกลับกูรู้แล้วนะอันนี้เหมือนจะเป็นเก้าอี้ชั้นเรียนนะฮะ เปิดประตูโอ้กูกดผิดอีกแล้วกดไฟฉายตัว F จำไว้มันคือตัว F ไฟฉาย ตัว E คือใช้งานปุดอาฮานาโฮเย่โอ้ว้าวคุณเป็นใครนะวิ่งไป ไปครับพี่น้องไป เหี้ยนั่นไงกูว่าอะไรไปไหนแล้วคุณมาคุยผมดิใครเป็นคนโยนขยะลงมาผมจะแจ้งนิติเรื่องนี้ต้องถึงนิติฮะมีคนโยนขยะลงมาเพื่อนคุณใช่ไหมคุณแกล้งผม
ไปไหนแล้ววะ
กูก็ไม่รู้กูก็เดินตามหาเหมือนมึงเนี่ยไปมาถามกูแล้วกูจะถามใครล่ะให้กูถามคนนั้นไหมล่ะ ขอถามด้วย อะไรอ่ะ คืออะไร เฮ้ยมีรอยเลือดด้วยคืออะไรยะน้องน่าจะมีอะไรหรอก ไม่มานะต้องปิดประตูไหมอ่ะ เอ้ยเปิดทำไมเปิดทำไมเปิดหาพ่อ ไปกันต่อเฮ้ยอะไรอะไร อะไร กูต้องไปไหนเอาเร็ว
ไม่ได้หรือวะ เร็วสิ
เร็วๆหน่อยสิ
เร็ว
มันมาแล้ว คิดทำที่อะไรเราไปแล้วครับไปแล้วครับมาอุ้ยมันมาใกล้มันมาใกล้มันมาใกล้แล้วอุ้ย กูไหวกว่าอีสัตว์ ไปเร็ววิ่ง โอ้โห มีแสงกระพริบยามค่ำคืนดูทรงแล้วน่าจะเป็นยุงถือไฟฉายจอกเคอเหนียว บ้าน โอ้โหไม่อยากหันไปดูเลยโอ้โห มา สวัสดีจ้า สวัสดี จ้าสวัสดีจ้าไปไหนแล้วจ้าสวัสดีจ้า ขยับโต๊ะขยับทำไมรอดไปก็ได้นี่ไม่ได้ โอ้ เฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย กูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ เหี้ยนี่น่าจะเป็นเพื่อนกับยุงถือไฟฉายแน่เลยให้กูออกมาทำไมให้กูออกมาทำไม กูไม่อยากออกไม่ออกได้ไหมอ่ะไม่ออกดีกว่ากูกลัว เปิดไม่ได้อ้าวปิดให้ด้วยเอาไงดีเปิดได้ไหมไม่ได้โอ้โหกูเปิดปุ๊บประตูเหลือครึ่งบานพี่น้องเปิดอีกจะหมดไหมถ้ากูเปิดอีกประตูจะหมดไหมโอเคกูไปก็ได้ถ้ามันเปิดไม่ได้ว้า บ้านนี้จิ้งจกเขาตัวใหญ่จังวะ เศษรูปปริศนาปริศนาจริงคืออะไรก็ไม่รู้ อุ้ยอะไรอะไรอุ้ย ไหนไปไหนแล้ววะโหว่าจะชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่ไหมน้อง มีรอยเลือดด้วยมีรอยเลือดด้วยครับ มายืนจังก้าอยู่หน้าประตูเมาส์แทบปลิว ตู้เคมีอุ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮียอะไรวะ ตบแม่งกูกลับเข้าไปเหมือนเดิมปึ๊บ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> มาดิมาดิมาดิกลับเข้าไป